สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเจอกันกันหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งพามาดู เอ็ม จี โฟร์ วี สีพิเศษนะครับ ต้องบอกว่าสีนี้ Limited Edition มากครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมีแค่ไม่กี่คันนะครับ ตอนนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งได้สูงสุดนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวครับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ Lifetime Warranty ครับแล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเริ่มจากด้านหน้านะครับผมก็เริ่มจากไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงที่กันชนนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้พิเศษมากๆเลยครับอ่าแล้วก็ล้ออลอยนะครับเป็นขอบ สิบแปด ครับมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ครับลูกค้าได้แบบนี้เลยครับผมต้องบอกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มจัดหนักครับภายในเป็นแบบ two-tone นะครับมาพร้อมกับ Wireless Charger นะครับผมแล้วก็เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแท้ทั้งตัวเลยครับผมคุณลูกค้า โปรดีๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่ามีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นครับกับ เอ็ม จี โฟร์ รุ่น V สีฟ้าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยครับสนใจโทรหาหนึ่งนะครับเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า เก้า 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 แปด นะครับติดต่อหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามหนึ่งได้เลยครับสวัสดีครับ